จะเป็นแข็งแรงเนาะ เจ็ดสิบสาม อยู่ตำบลไหนแม่อำเภอไหนตำบลไหน อำเภอไหน ศรีสมเด็จ โอ้ยจะเป็นเก่งค่ะ
นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ตากฝนเลยค่ะ รำด้วยกันนะคะ
ฝนตกสู้สู้ฝนพี่น้อง
แม่ไก่แม่ไก่กับเรเนอร์สินะคะยืนเลยนะคะ
ฝนตกก็จำเป็น
ยืนนำเลยค่ะ ตอนนี้คิดว่าทุกจุดทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ
ตั้งแถวแล้วพี่น้อง
ซาวเตรียมนะคะซาวเตรียม ต้องกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะกราบขอบคุณมากๆนะคะ เรามาทำเพื่อจังหวัดของเรากันในวันนี้นะคะเพื่องานมหาทานบารมีวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆหัวใจจากทุกอำเภอจากทุกหน่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บ่ไปได้ย่านบ่หลม เพื่อนไปป้องหน่อยบ้างขอบ่ไปได้ย่านขอบ่หลม
ขอให้ทุกจุดออกมายืนตามจุดเลยนะคะตามจุดที่เราซ้อมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่าเจ้าลี่
บริเวณหอโหวตนะคะใต้หอโหวตขอเชิญนะคะ ขอขอเร่งฝีเท้านิดนึงนะคะเพราะว่าทุกท่านที่มายืนรอก่อนท่านเปียกหมดแล้วนะคะ
นี่บ่ นี่บ่
ขอขอประทานโทษด้วยนะคะขอ ขอนิดนึงนะคะตั้งแถวเร็วนิดนึงนะคะตอนนี้
ยกบ่ขึ้นนะมันสูง ซ้อมซื่อๆ
ค่ะขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและพนักท่านทุกท่านนะคะ ต้อนรับท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม และคณะค่ะ
บารมีเป็นประธานในพิธีในวันนี้ พร้อมด้วยท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับและคณะได้เดินทางมาร่วมในเป็นเกียรติในวันนี้นะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นะครับที่มาร่วมในพิธีในวันนี้อย่างคับคั่งเลยทีเดียว วันนี้ ช่วงเช้ามีฝนโปรยปลาย ชุ่ม เย็นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ขอขอบพระคุณ เหล่านางรำรวมๆกว่าหมื่นชีวิตนะคะวันนี้ที่มาร่วมฟ้อนรำในพิธีเปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร่วมกันในวันนี้ค่ะ ช่วงฝนโปรยปลายนะคะแต่เราก็ใจยังสู้กันทุกท่านเลยนะคะรำกลางสายฝนแต่ตอนนี้นะคะช่วงนี้ฝนเริ่มจะหยุดลงเม็ดแล้วนะคะเหมือนรู้ว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงสำคัญในพิธีเปิดงานในวันนี้ค่ะ
ใน
ขอเสียงพี่ๆนางรำหน้าเวทีหน่อยค่ะ เอ้ยพี่น้องร้อยเอ็ด
เสียงคือยังยานฝนนี่แหละพี่น้องเลย
เสียงคือการยังยานฝนขอเสียงนางรำหน้าเวทีอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
เออ เออจังสิเนี่ยแม่ครับสมกับเมืองลอยเอ็นลอยเกิน
สิบเอ็ดประตู เมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานใจ ทุ่งกุลากว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทย โลกลือชา และน้องอยากชวนอ้ายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เด้ อายเอ๋ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ยไผ บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินมา ได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินสวยงามหลากล้ำสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มหวานหวานอยากพาอายไปเที่ยวชม พอดงามสมเดินสูงใหญ่เจินเพลิน บึงพระลานที่กว้างใหญ่เหลือเกินอยากพาอายเดินและคำแลงงามตา ไปไหว้พระวัดกลางมิ่งเมืองวัดบูรพาพิลามลือเรื่องกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยเด้อพานำย้อยละคือแพงเขาว่า ยังคอยอายให้ไม้มาหา สิคอยอายให้ไม้มาหา สาวทุ่งกุลาร้องไห้ใจเดียวสิพาอายเที่ยวทะเลอีสาน
ที่วัดดำ ที่วัดดำเนิน
เมื่อทางกำ ไปทางกำอีสานคำให้แวโอ้ยมาทางนี้ยามใดให้แวมาตกหลุมฮักแท้ เด้ออายรับรองทางบ้านน้อยตองไว้บ้านน้องบ้านสาวตาเลือไกลยี่สิบอำเภองามหลายมาบังเอาเด้ออาย อำเภอเมืองผู้สาวเลือสาวสาเกษตรวิสัยงามตาและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรักคนงามจตุรพักษ์พิมานแห่งแต่งามโพดหลายทวัดบุรีให้มาเบิ่งเด้ออายทวัดบุรีก็ให้มาเบิ่งเด้ออายอย่าหลงหำให้และหำตีหำ ผู้สาวพนมไพรใจมันสาวพวนทองคือกันและเห็นเป็นตาอ่อนสอน หัวใจ สาวแก้มอ่านทอง น้องพอกแห่งงามให้อาย มาเห็นก่อนสุวรรณภูมิสาวเสลภูมินั่นเธอยันใจสะอ่อนละจนว่าหลงทางเมือง เมืองสวงพลใจอาสามารถคนผู้งามอาลาทั้งสาวเมยวดี สีสมเด็จผู้สาวเชียงขวัญสาวเมืองจังหันบ่ตัวอายอีหลี ทุ่งเขาหลวงสาวอำเภอหนองฮี ทุ่งเขาหลวงทั้งสาวอำเภอหนองฮีฮักแท้อีหลีลาบ่เป็นคนหลายใจ ลูกพ่อพระลานชัยบ่หลายใจ อาย เคยทางนี้ ไปทางนี้ มีใจให้แวอยากเป็นเคยทางนี้มีใจบอกแน่สาวร้อยเอ็ดฮักแท้ และอายอย่ามา สูงจันทร์ ไว้จันเทินหัวหมดใหญ่เป็นจุดหมายอยู่หน้าบึงพลานชัย มองนัดเจอ ไว้เด้ออายเออ
สวดสวดพี่น้อง ครับขอบพระคุณนางรำทุกท่านนะครับ ทุกอำเภอของ